เทศมนตรีตำบลเขตรอุดมศักดิ์ ประธานในพิธีเปิด โครงการจุด บริการประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2556 ในนามคณะผู้จัดทำโครงการจัดตั้งจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลสำคัญ เทศกาลสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ภายใต้โครงการการรณรงค์ใหม่ขับขี่ปลอดภัยไร้ประชาชนเดินทางกลับเยี่ยมภูมิลำเนาจำนวนมากปัญหาที่ตามมาคือการเกิดอุบัติเหตุกับรัฐบาลและจังหวัดชลบุรีซึ่งการจัดตั้งจุดบริการและแนะนำประชาชน
สภาเทศบาลท่านปลัดท่านรองปลัดท่านหัวหน้าส่วนราชการและท่านประธานอปพลและสมาชิกอปพลมูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจุดตั้ง จุดบริการประชาชนช่วงสงกรานต์ของเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2566 ไอขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุในวันนี้ ทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2566 จากคำกล่าวรายงานของท่านปลัดจะทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานโครงการนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการตั้งจุดบริการประชาชนในช่วงสงกรานต์ในประจำปีนี้ของเทศบาลตำบลเขตทำให้อุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงปีใหม่ของคนไทยนี้ลดลง
เดินแถวมาเลยนะ เดินแถวมาเลยเดินแถวมาเลย ก็
สถานนะคะที่ให้เกียรตินะคะมาร่วมพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
โลกครับ โอเคครับ